สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้ครูปอจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการหาด้านและมุมไม่ทราบค่าของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ การหาด้านไม่ทราบค่าของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตัวอย่างที่ 1 จากรูปสี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หาความยาวด้าน AB และด้าน BC ค่ะ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1. มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน 2. มีมุมทุกมุมกลาง 90 องศา 3. เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน 4. เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉาก จากรูปโจทย์กำหนดให้ด้าน BC มีความยาวเท่ากับ 7 เซนติเมตร จากคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นความยาวของด้าน AB และด้าน DC จะมีค่าเท่ากับ 7 เซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จากรูปสี่เหลี่ยม MNOP เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หาความยาวด้าน MN และด้าน PM ค่ะ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 1. มีมุมทุกมุมกลาง 90 องศา 2. ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน และขนานกัน 2 คู่ 3. ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน 4. เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ จากรูปโจทย์กำหนดให้ด้าน NO มีค่าเท่ากับ 5 เซนติเมตร จากคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน และขนานกัน 2 คู่ ทำให้ด้าน PM มีค่าเท่ากับ 5 เซนติเมตรค่ะ และจากรูปโจทย์กำหนดให้ด้าน PO มีความยาวด้าน 12 เซนติเมตร จากคุณสมบัติรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน และขนานกัน 2 คู่ ทำให้ด้าน MN มีความยาวเท่ากับ 12 เซนติเมตรค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่า ความยาวของด้าน MN เท่ากับ 12 เซนติเมตร และความยาวของด้าน PM เท่ากับ 5 เซนติเมตรค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ จากรูปสี่เหลี่ยม EFGH มีด้าน EF ยาวกว่าด้าน FG อยู่ 2 เซนติเมตร ด้าน GH ยาวเท่าใด จากโจทย์ค่ะ ด้าน EH ยาวเท่ากับ 4 เซนติเมตร เท่ากับด้าน FG ค่ะ โดยใช้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ และด้าน EF เท่ากับด้าน FG ค่ะ บวกด้วย 2 บวก 2 มาจาก ด้าน EF ยาวกว่าด้าน FG อยู่ 2 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ จะได้ด้าน EF เท่ากับ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 จากด้าน EF เท่ากับด้าน GH ใช้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ คือด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ดังนั้นด้าน GH เท่ากับ 6 เซนติเมตรค่ะ การหามุมไม่ทราบค่าของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตัวอย่างที่ 1 จากรูปหาขนาดของมุม อ และมุม บ ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กขคงค่ะ เราจะใช้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ โดยคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีอยู่ว่า มุมทุกมุมกลาง 90 องศาค่ะ เรามาเริ่มหาจากที่มุม อ กันเลยนะคะ เท่ากับ 90 ลบ 45 90 มาจากคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มุมทุกมุมกลาง 90 องศาค่ะ มุม อ จะเท่ากับ 45 องศาค่ะ ต่อไปมุม บ เท่ากับ 90 องศา ลบ 45 องศา 90 องศาได้มาจากคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีอยู่ว่ามุมทุกมุมกลาง 90 องศาค่ะ มุม บ จะมีขนาดของมุม 45 องศาค่ะ ดังนั้นมุม อ และมุม บ มีขนาดของมุมเท่ากับ 45 องศาค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จากรูปหาขนาดของมุมกและมุมค ในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพยมร เราจะใช้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ เราไปช่วยกันหามุมกกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ มุมทุกมุมกาง 90 องศาค่ะ มุมก เท่ากับ 90 องศา ลบ 40 องศา เท่ากับ 50 องศาค่ะ มุมค เท่ากับ 90 องศา ลบ 50 องศา เท่ากับ 40 องศาค่ะ ดังนั้นมุมกมีขนาดของมุมเท่ากับ 50 องศา มุมค มีขนาดของมุมเท่ากับ 40 องศาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ง่ายใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ